ช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยก็จะมีอาการที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะ เช่นในบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ แล้วก็ไปโรงพยาบาลไป check up หรือไปตรวจภายใน แล้วก็อาจจะพบเจอว่ามีช็อกโกแลตซีสต์นะคะ ส่วนสุดท้ายก็คือเป็นพวกอาการฉุกเฉินที่เกิดจากการที่ก้อนมีภาวะแทรกซ้อนนะคะ อย่างเช่นก้อนแตกหรือว่าก้อนบิดขั้ว พวกนี้จะทำให้มีอาการปวดท้องน้อยฉุกเฉินแล้วก็เฉียบพลัน ซึ่งอาจจะต้องได้รับการผ่าตัดฉุกเฉินได้ค่ะ ค่ะก็คือต้องขออธิบายก่อนว่าซีสต์เนี่ยแปลว่าถุงน้ำนะคะ ซึ่งที่รังไข่เนี่ยก็จะสามารถเกิดถุงน้ำได้ ซึ่งมันมีหลายชนิดนะคะ มีทั้งชนิดที่เกิดขึ้นแต่ละช่วงของรอบประจำเดือน แล้วมันก็ยุบไปได้เองนะคะ ส่วนช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยก็คือเป็นถุงน้ำชนิดหนึ่งนะคะ เกิดจากการที่เยื่อบุโพรงมดลูกอะค่ะ ซึ่งปกติมันควรจะอยู่ในโพรงมดลูก แล้วแต่ละช่วงเดือนก็จะหลุดลอกออกมากลายเป็นประจำเดือน อันนี้มันมีการไปเจริญผิดที่นะคะ ไปอยู่ที่รังไข่ พอมันสะสมนานๆนะคะ มันก็เกิดกลายเป็นถุงน้ำขึ้นมา ซึ่งตัวข้างในอะค่ะมันจะเป็นลักษณะของเหลวสีข้นๆสีน้ำตาลคล้ายช็อกโกแลตเขาก็เลยเรียกกันว่าช็อกโกแลตซีสต์นะคะ ก็เป็นลักษณะที่เราเจอได้ค่อนข้างบ่อยนะคะ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยในผู้หญิงที่ยังอยู่ในวัยเจริญพันธุ์ค่ะ ช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยก็จะมีอาการที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะ เช่นในบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ แล้วก็ไปโรงพยาบาลไป check up หรือไปตรวจภายใน แล้วก็อาจจะพบเจอว่ามีช็อกโกแลตซีสต์นะคะ ส่วนอาการที่ค่อนข้างจำเพาะเจาะจง แล้วก็พบบ่อยในคนที่มีช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยก็คือการที่มีอาการปวดท้องน้อยตอนที่มีประจำเดือนนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีอาการที่ปวดท้องมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละช่วงของรอบประจำเดือนนะคะ อย่างเช่นสมัยก่อนไม่ปวด แล้วพอตอนหลังที่อายุมากขึ้นแล้วปวดมากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เป็นอาการที่ค่อนข้างจำเพาะเจาะจงกับตัวช็อกโกแลตซีสต์นะคะ ส่วนอาการอื่นๆก็คืออย่างเช่นการที่บางคนเนี่ยก้อนมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็จะไปกดเบียดอวัยวะข้างเคียง อย่างเช่นถ้ามันกดเบียดกระเพาะปัสสาวะอาจจะทำให้มีอาการเช่นปัสสาวะบ่อยได้นะคะ แต่บางคนตัวก้อนมันกดอวัยวะด้านหลังก็จะไปกดเบียดลำไส้นะคะ ทำให้มีอาการความผิดปกติของการถ่ายอุจจาระนะคะ ส่วนสุดท้ายก็คือเป็นพวกอาการฉุกเฉินที่เกิดจากการที่ก้อนมีภาวะแทรกซ้อนนะคะ อย่างเช่นก้อนแตกหรือว่าก้อนบิดขั้ว พวกนี้จะทำให้มีอาการปวดท้องน้อยฉุกเฉินแล้วก็เฉียบพลัน ซึ่งอาจจะต้องได้รับการผ่าตัดฉุกเฉินได้ค่ะ การรักษาช็อกโกแลตซีสต์นะคะก็จะประกอบด้วยการรักษาด้วยการใช้ยานะคะ ซึ่งการใช้ยาเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของการใช้ยาแก้ปวดนะคะสำหรับบรรเทาอาการเรื่องอาการปวดนะคะแล้วก็ร่วมกับการใช้ยาที่เป็นลักษณะของฮอร์โมน ส่วนวิธีที่สองคือเป็นการรักษาด้วยการผ่าตัดนะคะ ซึ่งการผ่าตัดเนี่ยก็จะมีวิธีการทั้งการเปิดแผลทางหน้าท้องนะคะ แล้วก็การส่องกล้องผ่าตัดนะคะ ซึ่งการส่องกล้องเนี่ยก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าแผลจะเล็กกว่านะคะทำให้อาการปวดแผลเนี่ยน้อยกว่า แล้วก็ฟื้นตัวได้เร็วกว่านะคะ ส่วนการผ่าตัดว่าจะผ่าตัดอะไรบ้างเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับอายุของคนไข้ขึ้นอยู่กับขนาดของก้อนนะคะ โดยทั่วไปถ้าคนไข้ยังอายุน้อยแล้วก็ก้อนขนาดไม่ได้ใหญ่มาก เราจะพิจารณา เป็นการเลาะแต่ตัวถุงน้ำออกนะคะ คือเพื่อเก็บรังไข่ไว้นะคะ แต่ถ้าในคนที่อายุมากขึ้นหรือว่าก้อนขนาดใหญ่มากๆ อาจจะต้องเป็นการตัดทั้งรังไข่ออกไปเลยค่ะ ส่วนวิธีที่สาม ซึ่งส่วนใหญ่อาจจะต้องใช้วิธีนี้นะคะ ก็คือการที่เป็นการผ่าตัดแล้วอาจจะต้องใช้ยาร่วมด้วยในภายหลังค่ะ สำหรับช็อกโกแลตซีสต์นะคะ ก็มีข้อมูลทางการแพทย์ว่ามีโอกาสกลายไปเป็นมะเร็งรังไข่ได้แต่ค่อนข้างน้อยมากนะคะ มีข้อมูลว่ามีโอกาสกลายไปเป็นมะเร็งแค่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งถ้าในบางรายที่คุณหมอที่ดูแลเนี่ยพิจารณาแล้วว่ามีความเสี่ยงของการเป็นมะเร็ง หรือว่ามีโอกาสที่จะมีมะเร็งร่วมอยู่ด้วย ก็จะแนะนำเป็นการผ่าตัดแทนการใช้ยาค่ะ ค่ะก็มะเร็งรังไข่นะคะเป็นโรคที่ไม่มีอาการนะคะถ้าเป็นระยะต้นๆนะคะหรืออาจจะมีอาการที่ไม่จำเพาะเจาะจงนะคะโดยอาการที่อาจจะบ่งบอกว่าเป็นโรคมะเร็งรังไข่ก็คืออย่างเช่นอาการเบื่ออาหารอาการแน่นท้องนะคะอาจจะรู้สึกอิ่มเร็วขึ้นหลังรับประทานอาหารนะคะรู้สึกอึดอัดในช่องท้องหรือรู้สึกว่าท้องโตขึ้นนะคะอาการปวดท้องน้อยหรืออาจจะปวดปัสสาวะบ่อยหรืออาการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักเช่นน้ำหนักขึ้นหรือน้ำหนักลดโดยที่ไม่ทราบสาเหตุค่ะโดยอาการดังกล่าวนะคะอาจเป็นอาการนำของโรคมะเร็งรังไข่แนะนำว่าควรรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายต่อไปค่ะแต่ว่าถ้าหากเป็นคนที่มีความเสี่ยงเช่นมีประวัติว่าคนในครอบครัวเป็นมะเร็งรังไข่มะเร็งเต้านมหรือมะเร็งลำไส้นะคะควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจเป็นระยะโดยไม่ต้องรอให้มีอาการผิดปกติค่ะ ค่ะจริงๆแล้วการป้องกันช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยมันไม่ได้มีวิธีการป้องกันอะไรที่เป็นพิเศษนะคะก็แนะนำโดยรวมก็คือแนะนำให้รักษาร่างกายให้แข็งแรงนะคะตรวจสุขภาพแล้วก็ตรวจภายในประจำปีเป็นระยะนะคะแล้วก็คอยสังเกตอาการที่ผิดปกติของร่างกายของเราค่ะก็คือช็อกโกแลตซีสต์นะคะเป็นโรคที่ไม่ได้น่ากลัวนะคะโอกาสที่จะกลายไปเป็นมะเร็งน้อยมากอย่างที่บอกไปแล้วนะคะแล้วก็สามารถรักษาได้นะคะหากมีอาการที่ผิดปกติก็แนะนำให้รีบมาพบแพทย์นะคะเพื่อที่จะได้รักษาได้อย่างทันท่วงทีค่ะ ฟังหมอจุฬาทุกปัญหามีคำตอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งรายการฟังความข้างหมอกันด้วยนะคะ